ขอโทษครับ ผมไม่คิดว่าคุณจะอยู่ตรงนี้
อย่าพึ่ง ไหนๆก็ออกมาแล้ว อยู่คุยเป็นเพื่อนฉันก่อนได้ไหม นี่ คุณไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ที่เห็นหนูดาวเต้นรำกับทรงวัด
ผมว่าคนที่ต้องรู้สึกน่าจะเป็นคุณมากกว่านะครับ เพราะคุณทรงวัฒน์ เขาเป็นสามีคุณ
ภรรยาที่กำลังจะเป็นอดีตแบบฉันน่ะเหรอ วัดเขาขอหย่ากับฉันแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงได้กลับไปหาดาราชา คุณไม่รู้เลยเหรอ เพราะคุณไม่รู้ใช่ไหม คุณถึงได้ชะล่าใจแบบนี้ ถ้าคุณไม่เร่งทำคะแนน ระวังจะเสียดาราชาให้กับทรงวัด เพราะว่าทรงวัดเป็นรักแรกของดาราชา วันนี้ไม่ใช่วันของฉันแล้วล่ะ
สำหรับเพลงช้าก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาเปลี่ยนบรรยากาศฟังเพลงสนุกๆกันดีกว่าครับ
หนูดาวคะ แบบนี้พี่ไม่ค่อยถนัดนะคะ
อาจจะไม่เหมาะกับพี่นะคะ แต่ว่าไอเหมาะมากค่ะ ขอยืมตัวหนูดาวนะคะ
เชิญครับ
นิดนึงเจ้าภาพค่ะ
เอาอะไรของเธอ
BugabooInter